เมาจบ
เปิดคลิปเปิดคลิป นักเลงปากน้ำโพ
ไม่ใช่
โอ้ยกูไว้ไงก็มันไม่มีเสียอะไรอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใจนั่นเดี๋ยวผมจะ
คุยเบาๆได้ยิน
เรียกมาถามเลยว่า
ฮะ
คุยกันเบาๆได้ยินนะ
มีเวลาให้กันเท่าไหร่คุยกันตรงๆวันไหนที่หนึ่งวันไหนที่สองวันไหนที่
แกน้อยใจ
คุยกันมา
เฮ้ย ถอยดิขอไปถ่ายใกล้
จะได้รู้
ๆ ก่อน
อะไรพี่น้ำ น้ำน้ำ
เดี๋ยวเก็บเหตุการณ์ก่อน
มึงมึงนั่งนอกกูนั่งใน
กูบอกมึงแล้วกูลุกบ่อย
เมียเขา
จริงปะเนี่ย
หล่อทุกวันแล้วพี่ผมว่าเที่ยวผมตามภาษาคนโสดใช่
เอเคคนโสดด้วย
อ๋อ
เนี่ยโหสุดๆว่ะ
วันนี้วันนี้
ไม่เป็นไรปากแข็ง
วันนี้นั่ง
โอ้โห
โอ้นี่ผมวิ่งมาทำงานตั้งแต่เช้าแล้วครับพี่เลย
แดงตั้งแต่ปากนี่ก็เสียแข็งเลยนะ
วันนี้วันนี้อาจจะได้อยู่ได้ดึกหน่อยมาตั้งตีสอง
เอาข้าวมาส่งก็เปิดหลงเปิดร้านแล้วผมรับพานโอ้โห
รถฟอร์จูเนอร์จอดอยู่หน้าบ้าน เดท
ไป
เดทโทรมาหาเฮ้ยแบงค์รถฟอร์จูเนอร์ใครวะเนี่ย
มันเป็นยังไงมันเป็นไง
แหมพี่เลี้ยงบอกไอ้แปงมึงอย่าไปด่าต่อหน้าพี่เลี้ยงเขากูมาแล้วเขาหาว่ากูเป็นครูไม่คนไม่ดี โอ้โห แต่จริงๆแล้วมึง
พอแล้วพอแล้ว
มึงอย่าให้กูพูดเลย
พอพอพอแล้ว
นี่ถ้าเกิดโกหกมดได้นี่โกหกยันมดเนี่ยวันนั้นบอกไอ้เหี้ยไอ้นี่ไม่ใช่น้ำตาลจะดมตรงเนี้ยแล้วมาเกาะนี่หลอกเนี่ยหลอกมด
มันคนขนาดนั้นเหรอ
ปากหีนี่มึงตอแหลเก่งนะมึงไอ้เหี้ยนะ
ขนาดขนาดนี้ลงมาเมาเฮ้ยรถฟอร์จูเนอร์ใครจอดอยู่หน้าบ้านอะรถที่ไหนกูนอนอยู่เนี่ยกูไม่มีใครเลยนะฟอร์จูเนอร์ล้อทองจอดอยู่นี่ก็บอกล้อเลอะบอกตรงหมดนะ
เอาตำรวจเขาต้องหนีแหละตำรวจเขาต้อง
แต่เนี่ยมันจริงจังไม่ได้
ก็อันหมด
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปพูดกันไม่ได้เพราะมันมันมัน
เขารักของเขา
มันสารภาพกับพี่เหลียงแล้ววันนั้นน่ะที่บ้านที่บ้านบ้านขวางอ่ะ
ว่าว่าไงพี่ ว่าไงพี่
เราบอกว่าผมรักอยู่ ผมอะไรอยู่
เออโอเคแล้วก็จบ
เอารักเขาซะแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังไม่รักอยู่เลยอ่ะ
ดูแลผมจะดูแล
เออ
ได้การดูแลอยู่ห่าง
อ๋อ
มันสารภาพกับพี่เหลียงไงเมียเราดูแลอยู่ผมรักอยู่อะไรอยู่
โอ้ย มันตั้งแต่ที่มันจะพูดมาแล้วมันพูดกับผมมาเป็นปีแล้วก่อนนั้นน่ะโอ้โหนั่ง
ใช่
หงำเหงือกอยู่กับผมสองคนน่ะแหม
ๆแต่เราไม่ถูกแก๊ปอะไรไม่เข้าทางก็ไม่สนใจ
สุดเลยมั้ยตัวนี้สุดในรุ่นแล้วมั้งเนี่ย
มันรักไอ้เจ้ามัน
ใครเหมือนกันแหละ
ตัวนี้ห้าหนึ่งสองเลยมั้ง
รัก สี่สิบสาม
คนเรารักยอมรับไปเถอะไม่มีใครว่าอะไรหรอก
ยังไม่ได้ ตัวนี้ตัวนี้ห้าสองห้าหก
เออ อย่ามาอยากเที่ยวเสร็จปุ๊บแล้วก็
โอ้โหล้นแล้วไม่รู้ใช้อะไรแล้ว
แล้วแล้วสักพักเดินไอ้เหี้ยไปเยี่ยวหายแบงค์ไปแล้ว
ทำไมทำตัวเป็นคนอย่างนั้น
พี่แบงค์
อ้าวเหรอสรุปมันได้กันแล้วเหรอ
พี่แบงค์ เสียงหน่อยสิ
ไม่รู้เรื่องโอ้เป็นนาทีแล้วเป็น
ปล่อยแล้วก็อยากพูดอะไรพูดไปเถอะ
โอ้เงียบไปเปิ้ลพูดถึงเปิ้ลเงียบ
นาทีแล้ว ไอ้แบบนี้ดิมันมันเบอร์
ปากมันหีไอ้เหี้ย
มึงไม่รู้ตัวเอง มึงพูดจริง มึงพูดไม่เป็นคำอ่ะ จริงมึงอย่าไปอย่าไปอย่าไปเบอร์ ไอ้สัส
จริงปะเนี่ย
ไม่จริงเยอะที่หาย
อื มแต่เดินนิ่งๆกับมึงรู้เลยเนี่ย
น่ากลัว
แล้วมีการทักมาในกลุ่มนะพี่แปงพวกมึงทิ้งกูเลย ตัวเองออกไปก่อน
เออพี่ออกไปก่อนแล้ววันนั้นนะ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วพี่ออกไปก่อนอีก
พี่ไม่มีอะไรกับแบงค์นะวันนั้นน่ะ
เมียเลิกเมียเลิก
ไม่มีนะ
มาไอ้พี่ฝ้ายจับมันก็ออกไป
เดี๋ยวเอาวัน
ดูแล
โอ
เนี้ยวันเนี้ย วันนี้ไป้รับเมียเปล่า
เหล้าอย่างเดียวเลยนะวันนั้นน่ะ
ไม่มีรับใครทั้งนั้นแหละ
โอ้สุดยอด รับไหมรับไหมรับไหมวันนี้รับไหม
วันนี้ใส่เสื้อเพชรด้วย วิ่งวับวิ่งวับไปรับแน่มึงเชื่อกูดิ
นี่ใส่ผ้าใบด้วยนะปกติไม่ใส่
ข้าวผมไม่ได้
ซีวิกซีวิกสามประตูเมื่อก่อนเนี่ย
ปากกายนี่
เหี้ยจริงๆไอ้แปลกนี่
เหี้ยแล้ว คัดคัดยังแข็งเลยไอ้เหี้ยคัดทองแดงไอ้เหี้ย
ต้องแพง
ไอ้เหี้ยเหยียบไม่ลงเลยสัตว์รถมันเนี่ย
มึงไม่ได้ตังค์มึงก็ได้ขนมจีนนี่ ได้มาม่ามันบอก เดี๋ยวส่งทุกวัน
ฉายาอะไรแบงค์แกงใต้
แกงแกงใต้รู้จักทั้งนั้นแหละ
โอ้ไม่ธรรมดาว่ะ
ทั้งไดโอก็รู้จักงั้นแหละ รู้จักทั้งนั้นดนตรีอะว่างั้นน่ะโคโยตี้มาไปให้ผัวมันดีดกีตาร์กินอยู่
เตรียมตัวเปลี่ยนแปลงได้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะมาอีกรอบแล้วชิบหาย
ทำไมเขาถึงให้นอนเที่ยงคืนพี่แปง
อ้าวรอรอรับเมียดิครับ อืมมึงสอนมึงเถอะไอ้แบงค์
ฮะ
สอนตัวมึงเองเถอะ
อะไรพี่
เรื่องโควิดอะ
เขารู้เขารู้ทุกคนแหละ
น่ากลัวนะ บอกให้น่ากลัวนะโควิดเนี่ย
อ๋อ น่ากลัวด้วย
ไม่มีใครน่ากลัวแล้วมึงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยหยอก
แมวกะหรี่ทักอีเหล็กเลยไอ้เหี้ย
ปากหีไอ้ทางกินอีกมาให้เรายี่เลยไอ้สัตว์
แม่ แต่เขามาทางเงี้ยสายเขามาอย่างงี้
ไปแล้วพี่
เกมเกมมันเปิดไง ขี่ส่งผมขี่ส่งวินี้ก่อนนะพี่
ไปแล้วเหรอ
ต้อง
เราไม่ส่งมันหรอก
ไม่ต้อง
แจ่มเลยแจ่มแจ่มพี่
อยู่วันนี้
ทิ้งแม่งเหรอ.